หนึ่งในเกมที่คะแนนเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA เป็นศึกระหว่าง แอล เอ Clippers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Sacramento Kings ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อ สอง ปีที่แล้ว อีกทั้งยังเป็นเกมเปิดตัวน้องเต่าในชุดยูนิฟอร์ม Clipper อีกด้วย เปิดเกมมากับซาโบนิส hook ทำแต้มแรกในเกมนี้ ช่วงแรกๆคิงเป็นฝ่ายนำแต่ก็โดนความร้อนแรงของ Clipper ที่ได้ทั้งควาย และนอร์แมนพาวขึ้นมาทำแต้มรัวๆ แต่คิงก็ใช่ย่อยได้มังจัด alley-oop งามๆให้ฟอกโคตรสวย quarter สี่พระเจ้าจอช่วงขาลงยิงระยะกลาง and one ขึ้นนำกว่า สิบสอง แต้ม คิงก็ทำแต้มมาเรื่อยๆ จนมาได้สโบนิสขึ้นเลเหลือตามแค่หนึ่งเท่านั้น แต่ดูทรงเต่าอยากกลับบ้านแล้วคอร์สหนึ่งขึ้นเลทำให้นำห่าง สาม แต้มห้าวิสุดท้ายฟ็อกส่งออกให้มันจัดยิง สาม ตีเสมอไปต่อช่วง overtime เข้าต่อเวลาใครว่าเต่ายิง สาม ไม่ได้พี่ชายจัดโชว์ให้รับชมที มังขนาดเป็นตัวสำรองก็ตึงจัดจัดบิดร้อยยี่ขึ้น dunk แบบคลิปเปอร์ทำอะไรกันไม่ได้ ยี่สิบ วิสุดท้ายคิงตาม หนึ่ง แต้มมังอีกแล้วข้ามเข้าไปเจอเต่าตบอย่างแรงเป็นฟาวล์แล้วก็ไม่พลาดเก็บไป สอง ลูกตีเสมอนิ่มๆ เกมเสมอกันแต่พระเจ้าจอร์จบอกว่าอยากนอนในสนามบาสข้ามเข้าไปยิงโล่งๆ ต่อ overtime สองมังก็ยังคงร้อนแรงไม่พักเหมือนเสื้อ Elevate Slam Collection ใหม่ Skull Hoop เสื้อสกรีนลายนักบาสการ์ตูนรูปหัวกะโหลกที่ร้อนแรง มีทั้งเคอร์รี่ จอร์แดน โคบี้ เลบรอน แอนจา และลูกา ไปตามกันได้ที่ Elevate Slam ใน description เลยนะครับพี่ขา ตามอยู่ สี่ แต้มมังร้อนแรงจัดยิง สาม ดื้อๆแสกหน้าขวาย แถมยังมาได้ฟอกยิงระยะกลางขึ้นนำหนึ่งแต้ม สี่สิบ วิสุดท้ายนอร์แมนพาวโดนการ์ดติดตัวยิงไม่ได้เลยส่งให้บาทูบยิง backboard แทบแตก จบเกมคิงชนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คาบ้านคลิปเปอร์ทำให้กลายเป็นเกมที่คะแนนเยอะที่สุดอันดับที่ สอง รองจากพิสตันนักเกสปี หนึ่งเก้าแปดสาม ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
Malik Monk with forty-five points.